โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ นี่ก็อยู่ผมช่างคิมนะครับ วันนี้ก็หลายๆคนถามเนาะว่าคันนี้มีระบบอะไรบ้างเนาะครับ ต่างๆ ระบบเกี่ยวกับ รถเกี่ยวไทยเจริญคันนี้เนาะ สำหรับราคาก็อยู่ประมาณ สี่ร้อย บาทนะครับผม สามารถติดต่อที่เฟซลิงก์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับหัวเกี่ยวนี้ก็เป็นของน้าป๊อป ทรี ดี นะครับ สามารถซื้อได้ที่ลิงก์ข้างใต้นี้เลยครับ ตัวรถนี่ผมขายแค่ตัวรถนะครับ หัวเกี่ยวไม่ได้ขายให้นะครับผม โอเค โอเคครับ เราก็จะมาดูระบบเบื้องต้นกันเลยนะครับผมมา อย่างแรกครับเป็นตัวมุมกล้อง ตอนนี้ผมอัปเดตมุมกล้องเข้ามาแล้วนะครับผมนี่ โอเค สำหรับการเปิดอุ้มก็กด X เหมือนทุกครั้งนะครับผม โอเค โอเคครับ ไปดูจากมุมมองภายในนะครับ พอกด X นะครับ ปึ๊บ นี่นะครับ ตัว control ก็จะขยับนะครับผม สำหรับตอนกลางอุ้ม เก็บอุ้มนะครับผม โอเค โอเค สำหรับต่อไปตัวจะเป็นท่อส่งข้าวนะครับผม ก็จะใช้ปุ่ม O นะครับผม นี่ครับ ปุ่ม O control ขยับนะครับผม ขึ้นลง โอเค นะครับ พอปุ่ม O ปุ๊บ ทุกคนจะงงครับ ว่าต่อไปทำไงเนาะ ต่อไปเราจะใช้เมาส์ซ้ายครับในการเลื่อนซ้ายเลื่อนขวานะครับ ในการควบคุม ตัวแขนนะครับผม ตอนนี้กำลังอัปเดตไฮดรอลิกเข้ามาให้อยู่นะครับผม โอเค ประมาณนี้ครับ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงก็เป็นขยับหัวเกี่ยวเหมือนของน้าป๊อปเลยนะ เพราะเป็นหัวเกี่ยวน้าป๊อปนะครับ โอเค ส่วนคลิกขวานะครับผม คลิกขวาเลื่อนขึ้นเลื่อนลง จะเป็นการเห็นไหมครับ ปรับเบาะนะครับผม โอเค ล- ลูกค้าทุกคนสามารถปรับเบาะได้เลยนะครับ ตามใจชอบเลยว่าอยากได้องศาประมาณนี้ประมาณนี้นี่นะครับ สมมุติผมอยากให้อยู่ประมาณประมาณนี้ อ่า โอเค เราก็ปรับได้นะครับ สามารถปรับองศาเบาะได้ โอเค สำหรับ สตาร์ก็รอแป๊บนึงครับผม ระบบเกี่ยวเกี่ยว แล้วก็อัปเดตตัวเอฟเฟกต์นะครับผม ที่ตอนแรกผมทำไปแล้วผมปิดเอฟเฟกต์ไว้นะ ตอนนี้ผมเปิดเอฟเฟกต์ตัว เกี่ยวข้าวเก็บเกี่ยวให้แล้วนะทุกคนนะ นะครับผม ตัวเอฟเฟกต์กลับมาแล้วนะทุกคน ผมปรับให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะเป็น อัปเดตต่อไปก็จะเป็นอัปเดตเกี่ยวกับตัวโมเดลนะครับผม ก็จะทำให้เหมือนตัวไทยเจริญการช่างให้สมจริงยิ่งขึ้น สำหรับคนที่รอซื้อนะครับผมก็รอดูตัวโมเดลตัวล่าสุดที่ผมกำลังจะทำนะครับ จะได้ไม่จะได้ไม่ต้องเสียเวลาทุกคนเนาะมาซื้อแล้วก็ต้องมารอผมอัปเดตอะไรประมาณเนี้ย นี่นะครับผมก็ประมาณนี้ดูจากมุมมองภายในก็ประมาณนี้ครับ แล้วก็สำหรับคนที่ซื้อหลังจากวันที่คลิปนี้ลงก็จะอัปเดตตัวระบบเสียงให้ใหม่หมดเลยนะครับผม เสียงก็จะอัปเดตใหม่หมดเลยนะครับ ประมาณนี้ครับ ตัว control ยังไม่ขยับยังไม่ได้ทำนะครับ ให้มันขยับตามที่เราเกี่ยวไปเนาะทุกคนเนาะ แต่เร็วๆนี้ผมทำแน่นอนครับ โอเค ก็ เกี่ยวได้ปกตินะครับผม มุมกล้องก็มาปกติแล้วเนาะทุกคน สำหรับใครอยากได้หัวเกี่ยวก็ติดต่อนะป๊อปโดยตรงครับคันนี้ผม remap ไว้วิ่งไม่เกินสามสิบห้านะครับผม ความเร็วไม่เกินสามสิบห้าเนาะ ในบิวมา โอเค นะครับเวลาปล่อยข้าวเราก็ปุ๊บแล้วก็ใช้เมาส์ซ้ายในการเลื่อนนะครับเนี่ยผมให้ดูเลยครับฝั่งซ้ายที่เป็น control เนาะ เอฟ หนึ่ง นะครับผมใช้เมาส์เลื่อนจริงๆ โอเคสมมุติเราอยากให้มาอยู่ใกล้รถอ่ะเราก็มาปรับใกล้รถ โอเคเราไม่ต้องกลัวนะครับเพราะว่าข้าวมันจะส่งออกตามที่เราเลื่อนเมาส์เลยก็คือเราเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาไปท่อท่อท่อไปฝั่งไหนข้าวก็จะไปตามนะครับผม แล้วก็ตัวหมุนท่อข้างหลังตัวนี้มันจะไม่บิดนะครับก็จะเป็นการโค้งงอปกตินะครับผม โอเคตอนเวลาเอาท่อลงจะต้องรอท่อนิดนึงนะครับผม เพราะว่าผมไม่ได้ผมตั้งเวลาให้มันไม่ลงเร็วเกินไปเนาะทุกคนเนาะ อ่าโมเดลไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวนะครับผม ให้สมจริงให้มากที่สุดเนาะ ส่วนระบบสายพานเร็วๆนี้เดี๋ยวผมจะทำให้มันสมจริงมากขึ้นเนาะทุกคนเนาะ ใช่ครับเราติดตามผ่าน Facebook เลยนะครับผม โอเคเราก็จะเลื่อนปุ๊บ สมมุติถ้าเป็นรถสิบล้อรถหกล้อเราก็เอาปากไปจ่อที่รถได้เลย เดี๋ยวถ้าตัวเอฟเฟกต์มันตรงกันเดี๋ยวมันก็จะเข้านะครับประมาณนะตัว control นะ โอเคคราวนี้เราก็ Control I ทิ้งได้เลย สมมติใครอยาก ปล่อยแถวถนนอะไรอย่างนี้นะครับผม โอเค โอเคครับวันนี้ก็ขอจบ การนำเสนอเกี่ยวกับรถเกี่ยวข้าวไทยเจริญเพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณครับที่เสียเวลามาดูนะครับผมขอบคุณครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม